สวัสดีครับทุกคนมันดีแล้วก็อยู่ในช่องโอโนโนเกะ443อีกเช่นเคยตอนนี้ต้น Amber lily ที่ผมปลูกไว้ก็โตกันเต็มที่เรียบร้อยแล้วครับ มันโตเต็มที่แล้วมันออกผลไปแล้วผมเก็บมาแล้วหนึ่งผล ต้น Beanstalk ก็โตเรียบร้อยนะครับ โตเสร็จเรียบร้อยแล้วออกผลหลายรอบแล้ว นี่ผมจะให้เห็นหน้าตามันนะ นี่มันจะหน้าตาแบบนี้ มันจะมีเหลืองๆข้างบนแล้วนี่มันก็จะโผล่มา เป็นผลนะเป็นผลเลยแหละผมเก็บมาแล้ว นี่ Amber lily อะไรพรีเมียมอยากได้ โอเค ผมรู้ราคาแล้วไอ้นี่ราคาหลักหมื่นเหมือนกัน ถ้าเกิดธรรมดาราคาหลักหมื่นไอ้เนี่ย แต่ถ้าเกิด ติดช็อคติด fucking ติดหลายๆอย่างอะ น่าจะแบบราคาเป็นแสนราคาเป็นล้านราคาเป็น10 ล้านราคาเป็น100 ล้านราคาเป็นพันล้านราคาเป็นแสนล้านราคาเป็นหมื่นล้าน ราคาเป็นล้านล้านอ่ะ อาจจะใช่อ่ะ ล้านล้านก็บีแล้วอ่ะ1 billion แล้ว ทีปดอ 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 ทีปดอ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  อ่ะเอาไปสะสมไป หยิบมาหนึ่งอันหยิบมาหนึ่งอัน เขียนซื้อมา สะสมเลย ขอดูซิ item หน่อยสิ ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้กันได้ตัวเองเหรอ มาดูผลที่มัน โตเต็มที่ยัง อุ๊ยตรงไหนตรงนี้แหละ ไม่ใช่ว่ะตรงไหนวะ ไม่ใช่แค่ต้นถั่วอยู่ห่างจากต้นถั่วอยู่ฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ อุ๊ย ไหน ฮะ พับคินติดช็อค ตรงนี้แหละใช่ไหมใช่แถวนี้ อยู่ใกล้ๆกันเลยไม่ใช่อ่ะ อ๋อจำได้ละตรงใต้แถวๆบามบู หรือเปล่า แถวๆบามบูหรือเปล่า บามบูมีต้นแอปเปิลบังวะ ทุบทิ้งดีไหม แอปเปิลเนี่ย ไม่เกี่ยวละเริ่มรำคาญละต้นแอปเปิล โอ้ติดไอติดค้างติดค้าง Bee swarm in โคโมน โอเค bee swarm มาแล้วก็ดี ขอให้มันมาติด orange trap ขอร้องอันนี้ติดโพลีนาแล้วมั้ง เอาช็อกอย่างเดียว โอ้ อันนี้ให้เงินอีกแล้ว ให้เงินเลยนักหนาวะ ให้แต่เงินเป็นไร แต่ก็ดีนะมันให้เงิน จิตใจดี จะเล่นอะไรเฮ้ย เฮ้ยต้นเห็ด ติดโพลีน่า เฮ้ย ต้นเห็ดติดโพลีน่าว่ะ มีต้นเห็ดติดช็อกไหม ขอต้นเห็ดติดช็อก เห็นไหมไอ้นี่ฟอกกิ้งอย่างเดียวต้นเห็ด เนี่ยขอติดช็อกได้ไหม มัดดูฟอกกิ้งอย่างเดียวไม่มีติดช็อกเลยโห แต่ให้มันลูกติดช็อกอะ อันนี้น่าจะไม่ติดช็อกอะ มันลูกสดต้นนี้ไม่ติดช็อก ทางเข้านี่ก็ยากเหลือเกิน มีต้นเห็ดอีกไหมต้นเห็ดแค่100,000 บาทเองราคานิดเดียวนิดเดียว ไป หาหน้าไปแบบงงๆวิ่งโคตรเร็วเลย นี่อันนี้คือต้นใหม่ที่ผมปลูกแต่ปลูกนานแล้วแหละ แต่ก็ถือว่าต้นใหม่เหมือนกัน นี่หนักเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าเก็บไว้ ขอติดฉัน ความคิดติดโกช็อกที่มันมีเปล่าวะ เอ้า มีบักเอกด้วยเหรอ บักเอก เฮ้ย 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 ตกใจหมด ในคนดิกุ้ย เนี่ยไอของพวกเนี้ยมันไม่สำคัญเลยมันแค่ไว้ตกแต่งเล่นเฉยๆว่ะ จะทิ้งแม่งเลย เอา เออเพื่อนมีเลดเอเจนต์อันนี้ ไม่เอาไม่ซื้อไม่ซื้อ โอ้โห โอ้โห ตัวนี้มันมานานแล้วด้วย เป็นคนชอบหกนี่เป็นคนชอบเจ็ด คีบเอาไม่เว้ยจะอยู่ว่าไง โอ้โหสตาร์ฟุต ก็มี ไปครับ ไปก่อนนะคะ ขี้เกียจ ติดโกโก้นุช บีบีกูสี ว้าวว้าว ชีปจีว่าว่าว่า ฮะ เดี๋ยวนะ ดูไปดิ เดี๋ยวนะ ขอโทษนะเฮสอยากได้ซันฟลาเวอร์ แล้วก็ใส่ชีสไม่ตามมาจากนี้ อยากได้ไฮฟูชีสอะโอ้โห น่าจะแพงอะไฮฟูชีสอยากได้ อยากได้ไปอะไรกัน ดีดีโบบิโดปบิโตมาเลลานีจี บิชอปบิชอปบิชอปอาชิ ไปขอต้นโกโก้นะ ขอนะ ต้นโก เคยขายนะต้นโกโก้นะ เยี่ยเยี่ยเยี่ยทำไมหายากมากเลย ต้นโกโก้หายากมากเลย ไม่อยากจะเชื่อมันจะหายากไปไหน เฮ้ยต้นโกโก้หายากมากไม่อยากจะเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อต้นโกโก้หายากมากนี่ EP 3นะ มีใครอยู่ในห้อง เสียงแพงก็เสียงแพงเสียงแพง ผลใหม่ก็ดีอยู่นะ15 ล้านนี้ นิดเดียวเอง เงินก็นิดเดียวเอง แต่มันก็ไม่กากนะ ถือว่าไม่กาก ถือว่าไม่กาก ดีดีมากด้วย ไม่กากอะ อย่าไปด่ามันกากนะ มันเป็นผลใหม่15 ล้านเลยนะหายากสุดเลยนะ15 ล้าน มันทำมันสี ไปละ โอ้ no more what has boss เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ พึ่งมันเป็นโดมอะไรวะ แล้วต้นมีสแต็กทิ้งแม่งเลย แน่หลอกเล่นไม่ได้ลบพลังลบจริงไม่ได้ลบจริง ลบปลอม ลาป้าดิเฟโล โลตีโลคอโคตีโล พีพีปตับปินคาปูชิโนอสซาซิโนบัลเลเลนะเฮ้ยไงมันออกดอกยังมันออกดอกยัง ออกดอกยังไม่ได้มาดูนานเลย นี่ไงออกดอกเสร็จแล้วโอ้ดูดิดูหน้าตา โอ้ ออกดอกเร็วมาก เนี่ยติด pollinate มันเหมือนติดทองมากกว่า โอ้โห มัดรูมไม่จะติด pollinate ไม่มีช็อกว่างองุ่นติด pollinate หรือว่าติดโก มาขนาดนี้น่าจะ pollinate มากกว่า เปล่า เก็บ pollinate นั่นไง ทำไมต้น ไอ้นี่มีหลายต้นจัง ทำไมเราปลูกต้นนี้นี่หลายต้นจัง นี่ ทำไมเราปลูกต้น พริกหลายต้นจัง แค่3ต้นเองมันเยอะตรงไหนวะ โคโคฟานโตเอเลฟานโต ซีวีโนบอมบอมบีโน โคโคฟานโตเอเลฟานโต ซีวีโนบอมบอมบีโน เพลงเลย ไม่ติดช็อก เก็บมาเลย เก็บนะ เก็บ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 มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมอ่ะ นี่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 โอ้โห ดูดิ มูนี่เก็บก็มา อ้าว อ้าว ก็ทำไมช็อกโอ้ เก็บไป 4 ล้านเรามี182 อันแน่มะม่วงติดโพลีเนต ทรงนี้รู้เลย โอ้ยเกมบักเกมบักสวนสวนสวนเขาสวนเราหรือเปล่า มันไม่เกมบักสวนเราเยอะเกินไป สวนเรามีของเยอะเกินไปหรือเปล่า ฮะโมโนกิไม่ได้มีของเยอะเกินไปซะหน่อย เฉย เก็บแต่นี่ เก็บแต่องุ่นใช่ไหมเออองุ่น แกลบคือองุ่น บอกเลยองุ่นเหรอ แต่ชื่อได้ องุ่นแหละ จับติดโพลีเนตไม่เอา แปดสอง ขายให้หมดนี่เลย เอาคนผิด I want to say โอ้หมื่น ฆ่าตัวตายดีกว่า อุ้ยชะ อุ้ยชะ ว้า ไปแค่นี้ โอ้หน้าตาน่าเกลียดมาก ฟิโกคาเมโรโปเนแคอัมบาราโบตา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 ซาฮิวะ มาทอปาทลิปิตาปิตาปติตาตาลาลาลีลีลาลีลาบมบมบดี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 คุจินี่ฟิฟิฟิโกคาเมโร เอลิคาดู ปุปตา แคนดี้บักโซโอ
ฟีฟ่า
ฮะ
หมอนนั้นหมอนใคร
นะ
นั่นน่ะสีดำอ่ะ
ไม่รู้เหมือนใคร
ไปถามพี่ไอซ์สิ
หมอนพ่อมั้ง
พี่ไอซ์หรือเปล่า
จะรอจนกว่าจะตก เฮ้ยหมอนใครอ่ะ โอ้เปิดได้แล้วเหรอ หมอนใครอ่ะอุ้ยอุ้ยติดติดติด หมอนใครหรอ เลย ที่ต่อ ผมว่ามีนี่ก็สิ ต้นไหนดี โอเค เราจะอยู่แต่แถวต้นโกโก้ก็แล้วกัน วางกันตรงใน stack กันก่อนแป๊บนึง ถ้าเกิดมาขึ้นหนึ่ง stack ก็คือต้นโกโก้ขาย แล้วก็ซื้อต้นโกโก้อย่างรีบเร่งโอ้2,500,000เองทำไมไม่
ไอ้ที่โต๊ะเขียนหนังสือหนูอะ ข้างบนอะมีที่ชั้นแรกอีกอันหยิบมาให้หน่อย
ไม่เขียนหนังสือหรือไม่
โต๊ะเขียนหนังสือหนูอะชั้นหนังสือ อันนั้นมันจะเองมันติดกระดุม
ติดหมดแล้วแม่ ไม่หมด รอนะครับรอ เดี๋ยวก็ต้องรอครับทุกคน 25% แต่ ชาปนกิจ โอ้ ชิมบุกว้าวว้าวว้าว ต้นโกโก้จะขายไหม ขอขายได้ไหมอ่ะ อีก42 42วิ41วิ438แล้วโอเค รอ32แล้วเว้ย31แล้ว30แล้ว29แล้ว28แล้ว27 26 25 23แล้ว วู้ หนึ่งแล้วโอ้ยเชี่ย1%แล้วเร็วรีบเป็นวินาทีแล้ววินาทีแล้ว โอ้โห วินาทีที่ว้าวว้าวว้าว ว่าวิดีบอลล่ะ อาจจะ1 นาทีไปนิดนึงเลย โอเคขอ นี่ แล้วก็เข้าใหม่ ขอดูต้นโกโก้ซื้อเลย โอ้ยไอตุ่นเอ้ย ฮะ พูดมา ไปเลยไม่มีนั่น โอเคได้ ผลมาหนึ่งผล ได้ต้นมะม่วงมาหนึ่งอัน ไปปลูกก่อนปลูกตรงไหนดี ปลูกข้างๆต้นถั่วยักษ์ อุ๊ย เก็บมาทำไมเนี่ยเอาไปขายเลย คือ10,000 บาท จะ ได้อยู่ โตตรงนี้แหละแต่ห้ามไปกวนต้นถั่วเขานะต้นถั่วเขาใหญ่กว่าแกนะ ต้นมะม่วง ต้นถั่วใหญ่ที่สุดละในนี้ เฮ้ย ลืมดูต้น Amber lily เลยโตสุดยัง แล้วต้นเห็ดเป็นไงบ้างเนี่ย โตสุดยัง ว้าวโตสุดแล้วนี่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 โอ้ยเก็บไม่ได้อีก นี่ยังโตยังไม่สุดแต่มันสวยนะ ต้น Amber lily เก็บทีเดียวไม่หมดนะ มันใหญ่เกินมันก็ต้องเก็บทีเดียวไม่หมดอยู่แล้ว ทำไมต้นถั่วปลูกทีเดียว ได้ใหญ่จังปลูกหลายที่ด้วย โอลีน่ากับฟอกกี้ โอ้ยาย ยายโอ้ กระลอกหนูออกกรงเลย เพิ่มแล้ว เพิ่มแล้ว อีหยัง แล้วคือแรงคือแบบ นี่หมดเลย อ่ะกินมันได้หนึ่งอัน ขายดู โอ้แสนบาทกาก 28วิเลย ทำไมมันเร็วจัง เขาเด็ดใหม่ปั๊บเร็วปุ๊บเนี่ย เร็วมาก 9 18แล้วค่อยไปเล่นแอปด้วยเพื่อน ขอดีๆเนาะ มีแค่ศูนย์ วีบดอฟี ซื้อ ได้10โพนี่ มันมีแต่10โพนี่อ่ะมันไม่มี โพนี่อื่น โอ้ทำไมง่ายจังวะ ปลูกไว แต่ก็ยังง่ายอยู่ โอ้ยนี่ยากละเริ่มยากละ เริ่มยากจริงๆ โอ้เชิต เอ๊ะมันจะมาจะได้นั่นไงพูดปั๊บคำแรกพูดหล่นปุ๊บ พอดี พอดีดี โอ้อยากได้นี่บ้าง ไม่ได้ ซื้อมาไหน พอดีดีนั่นไงรถ กากว่ะ โอ้โกโก้โนสแต็กแล้ว เป็นไรเนี่ยชอบซื้อแต่ต้นแอปเปิ้ล ซื้อแต่ต้นแอปเปิ้ล ซื้อเป็นกากก็กากซื้อไปเถอะไม่เป็นไร ซื้อไม่ได้ มีใครจะซื้อได้ เพื่อนมันเป็นบั๊กอะไรเนี่ย มันเป็นเพราะ สวนเราปะนี่ สวนเราทำอะไรผิดอ่ะ สวนเราไม่เคยทำอะไรผิดเลย โอเค เอาไอ้นี่มาปลูก เอากุหลาบมาปลูก ปลูกได้เท่าไหร่ เคปลูกได้ละ ปลูกได้ทั้งหมด นี่ที่นี่ก็ไม่มีอะไรไอเทมไม่ได้จะซื้อ นี่ยังมีอยู่ถ้าเกิด ผลโกโก้มาแล้วก็แค่ใช้นั่นเพราะผลโกโก้มันเหมือนผลพริกอะมันก็เหมือนพริกก็แหละ แต่หน้าตาต้นอะมันไม่เผืองแต่หน้าตามันคล้าย เนี่ยต้นโกโก้มันเป็นแบบนี้อ่ะนี่แบบเป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่ะแล้วดูต้น pepper เนี่ย มันเป็นพริกเหมือนกันแหละมันเกิดเป็นพริกเหมือนกันแล้วว่าไอ้ต้นโกโก้กับต้นพริกกับ Amber lily ผมได้แล้ว หรือว่ามันเป็นความโชคดีของผมที่ผมใส่เสื้อ im nood เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาแล้วผมชอบเสื้อ im nood มากเลย